ชีวิตครีเอเตอร์เกือบทั้งวันที่อยู่กับหน้าจอ สายตาก็คือรับแสงเต็มๆเลยจ้า ต่อไปแบบนี้ไม่ดีแน่
เดี๋ยววันนี้เราจะพาโฟนไปตัดแว่นกันที่ร้าน
เย้
ไปไปดูว่าจะเป็นยังไง
ก็วับมาเลยที่ร้านแว่นตามองเด้สาขาตลาดรังสิต
ทำได้เลยเท่
พอเข้ามาคือมีแว่นหลายแบบหลายแบรนด์มาก ราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นแว่นกรอบบางกรอบหนา กรอบพลาสติกหรือกรอบเหล็ก ทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมแบบพี่ณเดชน์ก็มี ในรูปคือเท่มาก แล้วก็เลือกตามแบบที่ชอบได้เต็มที่เลย มีแบบเป็นเลนส์กันแดดด้วย อ่ะ เริ่มเลย พอมาถึงก็มาตรวจวัดสายตา จากพี่พนักงานผู้เชี่ยวชาญกันก่อน
ก็ปกติ
ปกติดีใช่ไหมคะ
ช่วงนี้จะใช้เวลาหน่อย เพราะพี่เขาตรวจวัดสายตาให้แบบละเอียดเลย ปรับว่าจนกว่าจะได้ค่าสายตาที่เป๊ะที่สุด ที่นี่สามารถวิดีโอคอลเพื่อปรึกษากับนักทัศนมาตรหรือ โอ ดี ที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาสายตาได้เลย อ่ะ ได้เวลา test เลนส์กัน เพื่อหาเลนส์ที่สบายตามากที่สุด พี่ๆเขามาช่วยเลือกกรอบแว่นที่เข้ากับรูปหน้าเรามากที่สุดด้วย และบรรยากาศในร้านเป็นกันเองมาก
ผมไม่รอแบบเขา
เฮ้ยไม่หล่อได้ยังไงจมูกโด่งอยู่
พอได้กรอบแว่นแล้วยังไม่จบ พี่เขามาวัดค่า พี ดี ต่อ คือได้แว่นไปเข้ากับตาเราแน่นอน เพื่อให้ใส่สบายมากที่สุด พี่เขาบอกว่าที่ร้านมีประกัน BVAX Warranty ด้วย เป็นประกันหากใส่ไม่สบายตา เปลี่ยนเลนส์จนกว่าสบายตาได้ ภายใน หนึ่ง ปีได้เลย แล้วยังมีบริการล้างแว่น ปรับดัดแว่น เป็นบริการฟรี สามารถเข้าไปได้ทุกสาขา ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้ามองเด้ก็ได้ อ่ะ เป็นกันเองแค่ไหนก็นั่งดูมวยรอแล้วจ้า ปังมาก ใครอยู่กับหน้าจอบ่อยๆ และหาร้านตัดแว่นอยู่ ร้านมองเด้ปังมากแนะนำ